สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2025 ทุกท่านนะครับ และสวัสดี FC ช่อง modsunk channel ทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นกันบ้างนะครับ รวมถึงสรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของ ฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน ว่าแต่ละทีมนั้นอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ อุซเบกิสถานแพ้อุรุกวัย1-2 มอนเตเนโกรชนะลิเตนสไตน์2-1 และแอลจีเรียแพ้ปาเลสไตน์0-1 ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ไอร์แลนด์เสมอฝรั่งเศส2-2 สโลวีเนียเสมอสวิตเซอร์แลนด์0-0 สวีเดนแพ้โคโซโว0-1 ยูเครนชนะอาเซอร์ไบจาน2-1 มาซิโดเนียเหนือเสมอคาซัคสถาน1-1 เวลแพ้เบลเยียม2-4 ไอร์แลนด์เหนือแพ้เยอรมนี0-1 และสโลวาเกียชนะลักเซมเบิร์ก2-0 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนนัดที่ 9 คอร์โดบาชนะเลโอเนซาส1-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปน อันดับ 1 คาดิซ9นัด18 แต้ม 2 เดมาติโมลาโครญา9นัด16 แต้ม 3 ลาซิ่งเซนาเด9นัด16 แต้ม 4 เรียวบายาโดลิด9นัด15 แต้ม 5 ลาพามัส9นัด15 แต้ม ส่วน 3 อันดับสุดท้ายของตารางนะครับก็มีอันดับที่ 20 กานาดาครับ9นัด9แต้ม 21 เลโอเนซ่า9นัด8แต้ม และอันดับที่ 22 เรอัลซาราโกซา9นัด6แต้ม มาปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลU21ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือก ฝรั่งเศสชนะเอสโตเนีย6-1 และอังกฤษชนะอันดอร่า1-0 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา รวมถึงสรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน ว่าแต่ละทีมนั้นอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ